ฟิวครับ
<laughs> กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันกับ
ฟิวครับ
Viewfinder นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีสกู๊ปเกี่ยวกับ ตรงกับ SMS ของเราเลยใช่
Godzilla Godzilla
คือก็ยังแชร์เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะสำหรับชุดฮีโร่สัตว์ประหลาดปีศาจเครื่องแต่งกาย แต่งตัวที่คุณชื่นชอบพร้อมกับเหตุผลนะคะแต่ว่าสกู๊ปของเราในวันนี้จะเป็นสัตว์ประหลาดชุดยาง
ครับผม ใช่ใครดูสกู๊ปอยู่ก็ช่วยกันแชร์ Facebook ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครที่ส่ง
ครับผม
SMS มาคำว่า if เพื่อจะไปดูหนังกับเราเนี่ยก็รอรับโทรศัพท์นะครับทีมงานกำลังโทรศัพท์ติดต่อกลับไปถ้าไม่รับแล้วก็ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับขอ
ค่ะ ใช
เฮ้ยหนังน่าดูนะ
อนุญาต่นะ
ใช
จ๊ะ
อ่ะก่อน่ที่จะไปดูสกู๊ปกันอลิสบายครับ
คำใบ้ที่ 5 นะคะ คือยุคดนตรีใส่ตลับ ยุคดนตรีใส่ตลับ
เทปยกเทปเทป
โอเค
เทปเทปคาสเซ็ต
ฟังให้มันง่ายๆ
ใช่
เออเทป
อ่ะดูสกู๊ปครับ
เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่เราได้เห็นภาพเบื้องหลังแบบนี้กับเทคนิคเทคโนโลยีในการสร้างสัตว์ประหลาดให้ภาพยนตร์โดยเทคโนโลยีที่เราเรียกมันว่า motion capture เทคนิคที่ทำให้เราได้เห็นภาพในกองถ่ายหนังชุด Planet of the Apes ของสมัยนี้ที่ทั้งเรื่องมันควรจะเต็มไปด้วยลิงแต่กองถ่ายกลับไม่เห็นลิงแม้แต่ตัวเดียวครับ
One Caesar. Where's Caesar? Caesar!
หรือใน The Jungle Book ไอ้นี่ก็หนักครับไม่มีฉากอะไรจริงเลยนอกจากไอ้เด็กเมาคลีคนเดียว แล้วที่ต้องชื่นชมเป็นพิเศษส่วนหนึ่งก็คือผู้กำกับภาพยนตร์นี่แหละครับ ที่ต้องทำงานแบบไม่ได้เห็นครับว่าของจริงไอ้ที่คนดูจะได้เห็นในจอนั้นมันจะหน้าตาเป็นแบบไหน
Are we having horse tonight or what?
อย่างที่เราได้เห็นปีเตอร์แจ็กสันกำกับฉากแคมป์ไฟโทรลในภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit แบบนี้นี่แหละครับ แต่ที่ยิ่งกว่าผู้กำกับก็คือ นักแสดงที่สวม motion capture นี่แหละครับก็อย่างที่เราเคยทึ่งกับงานการแสดงของนักแสดงชั้นเซียนหลายๆคนนะครับที่รับบทเป็นคนอื่นได้อย่างแนบเนียนแต่นี่มันหนักกว่านั้นนะสิครับเพราะพวกเขาไม่ได้แค่เล่นหนังเป็นคนอื่นนะครับนักแสดงในชุด motion capture เหล่านี้เขาเล่นเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นไปเลยครับ อย่างที่เราได้เห็นแอนดี้เซอร์กิสนะครับที่เจ้าตัวต้องเล่นเป็นลิงในหนังชุด Planet of the Apes หรือว่าย้อนหลังไปนานกว่านั้นนะครับเจ้าตัวก็สร้างสรรค์ตัวละครตัวนี้ขึ้นมาครับโกลัม
You don't have any friends. Nobody likes you.
อันนี้ก็หนักครับตอนที่เบเนดิกต์ แคมเบอร์บัตช์ต้องเล่นเป็นมังกรสมอกในหนังเรื่อง The Hobbit ที่ว่าหนักก็เพราะงานนี้แกไม่ได้พากย์เสียงอย่างเดียวครับแต่เบเนดิกต์ แคมเบอร์บัตช์ลงทุนสวมชุด motion capture แล้วแสดงเป็นมังกรอย่างที่เห็นครับ ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักแสดงสมัยนี้จริงๆนะครับที่สามารถสวมบทเป็นอะไรก็ได้จากจินตนาการ ซึ่งผมว่าสามารถพูดได้นะครับว่า motion capture แทบจะเป็นคำตอบ 100% ของการสร้างสัตว์ประหลาดในยุคนี้ครับแต่ถ้าพูดถึงโลกภาพยนตร์เมื่อหลายสิบปีที่แล้ววันที่เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์กราฟิกยังไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างทุกวันนี้โลกของหนังสัตว์ประหลาดมันคือ makeup และชุดยางครับ
Miserable, top trading lake men.
สารคดีจากปี 2012 เรื่อง Men in Suits พูดเรื่องของนักแสดงในชุดยางไว้ได้อย่างหมดจดครบถ้วนครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นโฉมหน้าของนักแสดงที่อยู่เบื้องหลังสัตว์ประหลาดสุดคลาสสิกหลายๆตัวครับ แล้วเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งประเด็นความยากลำบากในการแสดงเป็นสัตว์ประหลาดที่ต้องมีการเคลื่อนไหวและมีโครงสร้างที่บางตัวต่างจากมนุษย์โดยสิ้นเชิงครับ รวมกับสภาวะภายใต้ชุดยางที่ทั้งร้อนและหนักกว่าหลายสิบกิโลกรัม ซึ่งพวกเขาต้องอยู่ในนั้นเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 12-18 ชั่วโมงต่อการถ่ายทำหนึ่งครั้งครับและเหล่านี้คือเรื่องราวในแง่มุมต่างๆของพวกเขา เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของขนาดนะครับ เริ่มต้นทั้งทีย้อนไปให้มันเก่าหน่อยครับภาพยนตร์เรื่องนี้ The Day the Earth Stood Still หนังไซไฟจากยุคขาวดำเมื่อประมาณกว่า 60 ปีที่แล้วนะครับกับบทบาทของหุ่นยนต์ยักษ์ God เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ต่างดาวนะครับที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารและเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกันกับมนุษย์ครับ วิธีการสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาในยุคนั้นก็คือ พวกเขาจ้างผู้ชายคนนี้มาสวมชุดครับล็อกมาตินนักแสดงที่มีความสูงถึง2เมตร30เซนติเมตรหรือว่าราวๆ7ฟุต7นิ้ว ตอนนั้นล็อกมาตินเป็นคนเปิดประตูอยู่ที่ Grauman's Chinese Theater ครับและด้วยความสูงนี่แหละครับมาตินจึงถูกชักชวนมารับบทนี้ ปัญหาก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันครับคนที่สูงระดับติดสถิติโลกแบบนี้ปัญหาทางร่างกายจะตามมาล็อกมาตินก็เช่นกันครับเขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะความสูงจนเกินไปของแกนี่แหละครับทำให้เจ้าตัวไม่สามารถสวมชุดหุ่นยนต์น้ำหนักมากๆในการถ่ายทำได้เจ้าตัวใส่ชุดนี้และแสดงต่อเนื่องได้ยาวเพียงแค่30 นาทีเท่านั้นครับ แต่ที่ยิ่งกว่านั้น ก็คือฉากที่เขาต้องอุ้มแพทริเชียนิวตอนถ่ายทำล็อกมาตินไม่สามารถอุ้มเธอได้ครับสุดท้ายทีมงานแก้ไขปัญหาในฉากนี้ด้วยการสร้างหุ่นจำลองแพทริเชียนิวขึ้นมาให้มีน้ำหนักเบาครับแล้วให้ล็อกมาตินอุ้มเขาขึ้นยานอวกาศไปโดยถ่ายผ่านจากด้านหลังแบบที่เห็นนี้ครับ สุดท้ายกอดก็กลายมาเป็นตัวละครสุดคลาสสิกในตระกูลหนังไซไฟไปโดยปริยายนะครับแล้วหน้ากากที่ล็อกมาตินสวมในวันนั้น มันมีค่าในการประมูลสูงถึง 100,000 ถึง 150,000 เหรียญสหรัฐเลยทีเดียวครับ อย่างที่เห็นครับขนาดร่างกายคือเรื่องสำคัญในขณะที่เทคโนโลยีสมัยนั้นไม่สามารถถ่ายคนตัวใหญ่แล้วมาย่อให้เล็กในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถถ่ายคนที่มีขนาดปกติแล้วไปขยายใหญ่ให้กลายเป็นคนยักษ์ได้ครับฉะนั้นหลายสิบปีที่แล้วจะเอาขนาดไหนก็ต้องเอาคนขนาดนั้นแหละครับมาเล่น อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Close Encounter of the Third Kind งานนี้เป็นหนังของ Steven Spielberg ครับในฉากนี้ฉากที่มีมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วออกมาจากยานอวกาศครับ วิธีการของ Steven Spielberg ณคศนั้นก็คือ เขาใช้เด็กๆครับเด็กผู้หญิงเหล่านี้นี่แหละครับที่มาสวมชุดแล้วเล่นเป็นมนุษย์ต่างดาวในเรื่อง และอีกหนึ่งเรื่องที่มีความจำเป็นในการแคสนักแสดงที่มีรูปร่างเฉพาะมาเล่นก็คือ ภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนงานในการออกแบบของศิลปินเซอร์เรียลิสต์ชาวสวิสคนนี้ครับ H.R. Giger จากงานออกแบบในกระดาษสู่ชุดสัตว์ประหลาดต่างดาวที่เขาเรียกมันว่าซีโนมอร์ฟตัวนี้แล้วใครจะสามารถสวมชุดที่มีขนาดใหญ่แต่มีแขนขาลีบเล็กแบบนี้ได้ คนหนึ่งที่เดินทางมา cast บทเอเลี่ยนบทนี้ก็คือปีเตอร์เมฮิลครับคนที่เคยรับบทชิวีชูเบก้าใน Star Wars คนนี้นี่แหละครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวพลาดบทนี้ไปครับเพราะว่าริดลีย์สกอตได้ผู้ชายคนนี้มาสวมชุดเอเลี่ยน ชื่อของเขาก็คือโบลาจิบาเดโจเด็กหนุ่ม graphic artist ชาวไนจีเรียนะครับเจ้าของความสูง7 ฟุต 1 นิ้วที่มาสวมชุดเอเลี่ยนของ HR. Giger และเพื่อจะให้รับบทนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบริดลีย์ สกอตต์ผู้กำกับถึงกับต้องส่งบาเดโจไปเข้าคลาสทั้งนั่งสมาธิและฝึกไทเก๊กเพื่อการเคลื่อนไหวช้าๆในแบบของเอเลี่ยนครับ จึงทำให้ได้ซีโนมอร์ฟเอเลี่ยนในตำนานตัวนี้ออกมา อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของเรื่องราวงานสัตว์ประหลาดในชุดยางก็คือ งานที่ทำออกมาแล้วไม่ได้ใช้ครับ เริ่มจากหนังเรื่องนี้นะครับ The Thing ในเวอร์ชัน 2011 หนังที่เล่าเรื่องเป็นภาคต้นของ The Thing ฉบับที่จอห์นคาร์เพนเตอร์สร้างไว้ในปี 1982 ครับ อย่างที่เห็นในหนังฉบับสมบูรณ์ครับ หนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกสร้างขึ้นมา ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ผู้กำกับตั้งใจให้เป็นแบบนี้ ผู้กำกับเองเขาวางแผนเอาไว้ครับ โดยการสร้างสัตว์ประหลาดทั้งหมดในเรื่องขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ให้ suit actor สวมมันแสดงในหนัง รวมกับระบบกลไกหลายๆ ส่วนที่มีการวางเอาไว้ ผลปรากฏว่า แมทธิว แวนเฮเนเกนบอกว่า CGI ถูกวางแผนไว้เพื่อใช้ในการตกแต่งเท่านั้นครับ พวกเขาตั้งใจจะปั้นสัตว์ประหลาดขึ้นมาจริงๆ และสุดท้ายผลของมันก็คือ หนังที่ถูกถ่ายทำออกมา มันดูคล้ายกับหนังยุค 80 มากจนเกินไปครับ แต่ความต้องการของสตูดิโอณวันนั้นก็คือ The Thing ภาคนี้มันจะต้องอยู่ในกระแสหลักมากกว่านั้นครับทำให้ในที่สุดหุ่นยางเหล่านั้นก็ต้องถูกลบทิ้งไป แล้วแทนที่มันด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก ในขณะที่หลายๆ คนพอได้เห็นภาพเหล่านี้แล้วรู้สึกว่าไอ้ original มันน่าจะดูน่าสนใจกว่า CGI ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองล่ะครับ อีกหนึ่งงานที่มีปัญหาจนถึงขั้นต้องรื้อถอนแก้ไขก็คือ
Now, what are we gonna do?
อันนี้อมตะสุดๆครับ Predator คนไม่ใช่คน เรื่องของกลุ่มทหารมือดีที่ต้องเผชิญกับนักล่าต่างดาวครับ ตอนนั้นอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์กำลังดังสุดๆครับ จากหนังเรื่องคนเหล็ก 2029 และเรื่องคอมมานโด ฉะนั้น Predator คือหนังฟอร์มใหญ่ณคศนั้นครับ และโจทย์ที่สำคัญของงานในวันนั้นก็คือ ไอตัวสัตว์ประหลาด Predator นี่แหละครับ สแตนวินสตันคนทำเอฟเฟกต์ให้กับหนังเรื่องคนเหล็กถูกดึงตัวมาเพื่อทำงานออกแบบให้กับ Predator และเขาก็ได้ Predator ในรูปแบบนี้ออกมา หน้าตามันไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นที่เราเห็นในโรงหนังครับ ใช่ครับ Predator ถูกออกแบบมาด้วยหน้าตาแบบนี้ก่อน และก็ไม่ใช่แค่งานออกแบบนะครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นชุดยาง และมีการเริ่มถ่ายทำจริง ๆ ครับ และคนที่ได้สวมชุดนี้ก็คือ ชองคลอดแวนเดม ตอนนั้นแกอายุ 27 ปีครับ ฉะนั้นโอกาสดีแน่นอน ถ้าจะได้แสดงหนังประกบกับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ในคศนั้น เจ้าตัววาดฝันเอาไว้ครับ ว่าใน Predator เขาจะได้ประกบกับดาราแอคชั่นที่ดังที่สุดในคศนั้น แล้วก็ได้โชว์ศิลปะการป้องกันตัวที่เขาถนัด แล้วจากหนังเรื่อง Predator เรื่องนี้ ทั้งโลกจะต้องรู้จักชื่อของชองคลอดแวนแดม แต่ทันทีที่ Predator มีการเริ่มถ่ายทำสิ่งที่ชองคลอดแวนแดมต้องเจอก็คือ ชุด Predator แบบนี้ครับ ชองคลอดแวนแดมถูกทีมงานของสแตนวินสตันจับใส่ชุด Predator สีแดงแจ๋แบบนี้เพื่อถ่ายทำอันนี้ใครเป็นแฟนหนัง Predator ผมว่าน่าจะเข้าใจนะครับ ที่เขาต้องถ่ายทำเป็นชุดสีแดงแบบนี้ ก็เพราะพวกเขาจะต้องเอาตรงนี้แหละครับ ไปทำเอฟเฟกต์ในการพรางตัว อันนี้ทีมงานก็อธิบายนะครับ แต่ชองคลอดแวนแดมไม่เข้าใจครับ แกนึกว่าไอ้ Predator มันจะหน้าตาแบบนี้สีแดงแจ๋แบบนี้จริง ๆ ครับ ทีมงานเล่าว่าวันนั้นชองคลอดแวนแดมหัวเสียมาก martial art ก็ไม่ได้โชว์ อาร์โนก็ไม่ได้เจอ แถมหนักกว่านั้น ผมว่าแกคงคิดว่าแต่งแบบนี้ ใครจะเห็นหน้ากูวะ ประมาณนี้แหละครับ สุดท้ายชองคลอดแวนแดมก็ถอนตัวออกไปจากภาพยนตร์เรื่อง Predator แล้วกองถ่ายณวันนั้นก็หยุดงานลงครับ ไม่ใช่เฉพาะการถอนตัวของชองคลอดแวนแดมอย่างเดียวนะครับ แต่ทุกคนลงความเห็นว่าไอ้หน้าตาของ Predator มันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แล้วถ้าฝืนถ่ายทำกันแบบนี้ต่อไปจนเสร็จ หนังเรื่องนี้จะต้องมีปัญหาแน่นอน สุดท้ายสแตนวินสตันต้องกลับมาตั้งต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์ครับ ออกแบบกันใหม่สร้างชุดกันใหม่ พร้อมกับ casting นักแสดงคนใหม่เข้ามารับบทนี้ และสุดท้ายคนที่เข้ามารับบท Predator ก็คือเควินปีเตอร์ฮอลล์คนนี้ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าผู้กำกับต้องการคนที่จะทำให้พี่เบิ้มอย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ดูตัวเล็กไปถนัดตาเมื่อร่วมเฟรมกัน แล้วมันก็ได้ผลจริงๆครับ แน่นอนครับความเหมาะสมทางด้านร่างกายคือส่วนสำคัญของการคัดเลือก suit actor แต่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน ผมว่าเผลอๆสำคัญกว่าก็คือ ความทรหดอดทนครับ ขนาดว่าในวงการเรียกการแสดงในชุดยางแบบนี้ว่า performing through the pain หรือการแสดงผ่านความเจ็บปวด ซึ่งมันก็คือธรรมเนียมที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นเก่าก่อนแล้วล่ะครับ ย้อนกลับไปนานสุดๆครับกับชุดของกิลแมนในภาพยนตร์เรื่อง Creature from the Black Lagoon ซึ่งนักแสดงที่ต้องสวมชุดมนุษย์พรายน้ำนี้ แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยในขณะการถ่ายทำ และถ้าจะว่าถึงงานที่หนักไม่แพ้กันก็คือ งานในชุดเฮลบอยของกิลเลโมเดลโทโรนั่นแหละครับ ตัวอย่างเช่นตัวละครแซม u ลปีศาจที่สู้กับเฮลบอยในฉากนี้ คนที่อยู่ในชุดนี้มีชื่อว่าไบรอัน สตีลีย์ เขาเล่าให้ฟังครับว่าการจะเป็น suit actor นั้นทำให้เขาต้องฝึกว่ายน้ำถึงวันละกว่า 2 ชั่วโมง ประกอบกับการฝึกปั่นจักรยานมากกว่า 40 กิโลต่อวัน เพื่อให้ปอดและกล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของชุดนี้ได้ และทนความร้อนอยู่ในชุดได้ อีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงก็คือ โดโจนส์ suit actor คู่บุญของกิลเลโมเดลโทโรครับ คนนี้รับบทหลักในเฮลบอยเป็นมนุษย์ปลาเอฟเซเปียนครับ แต่บทที่หนักที่สุดของแกในเฮลบอยก็คือ งานจากเฮลบอยภาค 2 ครับกับตัวละคร Angel of Death เพื่อรับบทนี้โจนส์ต้องแบกปีกที่มีน้ำหนักมากกว่า 20 กิโล ซึ่งความจริงแล้วกิลเลโมต้องการให้ Angel of Death พูดพร้อมๆกับเดินวนไปรอบๆห้อง แต่ในขณะถ่ายทำโดโจนส์ในชุดนี้แทบจะลุกขึ้นยืนไม่ไหวเลยแหละครับ สุดท้ายก็เลยต้องจับ Angel of Death แขวนขึ้นไปบนสลิง เพื่อให้ตัวละครนี้บินขึ้นไปบนฟ้าแทนครับ หนักไปกว่านั้นนะครับ ในขณะที่มีการถ่ายทำปีกกลที่มีน้ำหนักกว่า 20 กิโลเจาะลงไปบนหลังของโดโจนส์ กิลเลโมเดลโทโรให้สัมภาษณ์ว่าโดโจนส์ไม่ยอมหยุดถ่ายทำและเขาก็ไม่ได้บอกใครว่ามีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นครับ จนผู้กำกับสั่ง cut เพื่อปฐมพยาบาลนักแสดงก่อนนั่นแหละครับ เขาถึงจะหยุดแสดง เหล่านี้คือเรื่องราวของ suit actor นะครับ แต่ถ้าจะว่าถึงระดับตำนานแล้วก็มันต้องผู้ชายคนนี้ครับ ฮารุโอะ นากาจิมะ คุณปู่วัย 80 กว่าปีนะครับ suit actor ผู้สวมบทบาท Godzilla เป็นคนแรก นากาจิมะเข้ามาที่บริษัทโตโฮตอนนั้นอายุประมาณ 21 ปีครับ เขาเข้ามาร่วมงานในตำแหน่งของสตันท์แมนในปี 1954 นะครับ โตโฮตัดสินใจทำหนัง Godzilla เรื่องแรกในวันนั้นครับ มีอยู่ 2 คนที่เข้ามารับบทนี้ครับ หนึ่งในนั้นคือฮารุโอะ นากาจิมะที่เขามาพร้อมกับเพื่อนซีคัตสึมิ เทสึกะ นากาจิมะเล่าว่าชุด Godzilla ในวันนั้นน้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัมได้ครับ เพราะว่าเอจิซุโบรยะสร้างมันขึ้นมาด้วยการเอายางรถยนต์นี่แหละครับ ไปหลอมละลายแล้วหล่อมันขึ้นมาใหม่เป็นชุด Godzilla ชุดนี้ เขาทดลองใส่มันครับ แล้วก็ก้าวเดินไปได้ประมาณ 39 ขณะที่เท็กซุกะเพื่อนของเขาเดินไปได้เพียงแค่ 19 เท่านั้นครับ และนั่นแหละครับจึงกลายเป็นเหตุผลให้นากาจิมะได้รับบท Godzilla บทอันทรงเกียรติแห่งชีวิตของเขาครับ แล้วนอกจากน้ำหนักเกือบ 100 กิโลนะครับที่หนักซะยิ่งกว่าตัวของนากาจิมะเองซะอีก การแสดงเป็น Godzilla นั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคครับที่ต้องอาศัยทั้งร่างกายที่สมบูรณ์ประกอบกับจิตใจที่เกินร้อยครับ ทั้งเรื่องของเอฟเฟกต์ที่ติดอยู่รอบตัว Godzilla หรือใน Godzilla vs The Sea Monster นากาจิมะต้องเสี่ยงตายสวมชุด Godzilla ที่มีน้ำหนักกว่า 100 กิโลลงไปอยู่ในน้ำครับ งานที่เจ้าตัวเผยภายหลังว่า เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในฉากที่เล่นยากที่สุดและเสี่ยงที่สุดในชีวิตครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในการเป็น Godzilla เกิดอุบัติเหตุไม่น้อย อย่างใน Godzilla vs Mothra ในปี 1914 ฉากที่ Godzilla โดนยิงถล่มด้วย missile ชุด Godzilla มีการติดเอฟเฟกต์เอาไว้ครับ และมันก็เกิดไฟลุกขึ้นบนชุด Godzilla แต่ด้วยสปิริตของนากาจิมะ เจ้าตัวยังคงเล่นต่อไปครับ แล้วก็เกิดภาพนี้ปรากฏขึ้นในหนัง เขาไม่หยุดจนกว่าผู้กำกับจะสั่ง cut จริง ๆ ครับ ฮารุโอะ นากาจิมะเกษียณตัวเองจากบท Godzilla มาในปี 1973 นะครับ แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับนักแสดงรุ่นหลังๆครับ และนี่คือภาพสุดท้ายที่เจ้าตัวมีโอกาสสวมชุดสัตว์ประหลาดในตำนานครับ เพื่อถ่ายแบบให้กับนิตยสารในปี 1983 ถึงวันนี้เรื่องราวของฮารุโอะ นากาจิมะ และเหล่านักแสดงในชุดยาง หรือว่า suit actor เหล่านี้ ด้วยเทคโนโลยีการถ่ายทำภาพยนตร์ มันแทบจะกลายเป็นเรื่องที่ล้าหลังล้าสมัยไปแล้วล่ะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวการทำงานและสปิริตของพวกเขาเหล่านี้จะถูกเล่าขานสืบเนื่องต่อไปตราบนานเท่านาน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสปรากฏโฉมหน้าอยู่ในหนังเลย แม้แต่วินาทีเดียว
นี่คือ SCOOP ของเราในวันนี้นะครับ ไปตามต่อกันใน Viewfinder Fanpage ได้นะครับ แล้วก็ไปช่วยๆกันแชร์ด้วยนะครับ
แชร์ไปด้วย
จะฝากไว้ก่อนจะเบรกคือ คนที่ตอบหนังในซองถูกเนี่ย
ค่ะ
รับโทรศัพท์สิครับ
ไม่
แกตอบ
อืม
รับ
ถูกแล้วแกจะไม่รับโทรศัพท์เพื่ออะไร เดี๋ยวเบรกหน้ารับด้วยนะ ตอนนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ